ฮัลโหล สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้ว ตอนนี้เรามาสถานที่ที่เราไม่เคยมาเลยใน1 ปี <laughs> ก็คือ Port Melbourne ตรงนี้ข้างหลังเรานี่เอง
อ่ะ
ตรงเนี้ยมันจะเป็นเหมือนท่าเรือติดกับทะเล แล้วก็จะมีพวก park มีคล้ายๆเป็นเมืองเล็กๆอะไรเงี้ย เดี๋ยวลองไปดูกันว่าเราจะทำอะไรที่นี่ได้บ้าง ไปกันเลย ตอนนี้เหมือนเราอยู่ฮาวาย <laughs> เบาๆ มีต้นไม้ต้นมะพร้าวเยอะ ตรงนู้นคือท่าเรือ เดี๋ยวจะไปดูกัน ที่จริงมันเหมือนไม่ใช่ท่าเรือ แต่เหมือนจุดชมวิวอะไรเงี้ย ที่คนจะไปดูตรงนู้นกัน แล้วก็ถ่ายรูป ส่วนตรงที่เหมือนเป็นบ้านตรงเนี้ยคืออะไรก็ไม่รู้นะ แต่คนก็ถ่ายรูปกันบ่อยเหมือนกันแหละ วันนี้อากาศดีมาก อายุประมาณ 16-17 เนี่ย ใส่แค่เสื้อยืดแล้วก็ ยีนก็ได้แหละ เนี่ยเดี๋ยวเราพาไปอยู่ตรงติดทะเลกันว่ามันจะเป็นยังไง Here super bright.
เออ
โอเค อันนี้ก็คือท่าเรือที่คนจะชอบมาเดินเล่นแล้วก็มาถ่ายรูปกันตรงเนี้ย เนี่ยมันจะติดกับทะเลเลย You move your camera.
อืม
แล้วก็อันนี้ นี่อันนี้อีกอัน อันนี้เหมือนเป็นทางเข้าหรืออะไรสักอย่าง ซึ่งปกติมันจะเปิดนะ แต่ช่วงนี้มันจะปิด ก็แค่มาถ่ายรูปตรงบ้านได้ เนี่ย เดี๋ยวชมวิวเอาแล้วกันเนอะ ที่นี่ไม่ค่อยมีอะไรมาก แต่ว่ามันสวยดี เนี่ยข้างหลังคือลานมันกว้างมาก เอ๊ะ I can't take with this house, right?
Right. Too bright.
<laughs> ป้าเดี๋ยวเราไปกิน fish and chips กันนะ ก็ นี่ร้านตรงเนี้ยขายพวก fish and chips อะไรอย่างงี้ คนต่อแถวเยอะมาก ตอนนี้เราออเดอร์ไปแล้วอยู่คิวที่ 40 กว่า แต่ตอนนี้เพิ่ง 35 <laughs> รอวนไป เรามาแล้ ว
Yeah, come back now.
<laughs>
Hey, I forget to buy water. No, it's not. I forget. This lamb water only have.
ไหน เราซื้ออะไรมาบ้าง Fish and chip
The water only have. I forget.
นี่
They only have Sprite water.
Sprite
Yeah, not normal water.
นี่เดี๋ยวไปกินกัน ช่วยด้วย มีน้องโผล่มา น้อง น้องอยากกิน fish and chip น้องไปเลย น้องไปเดี๋ยวนี้ แนะ แนะอย่าเข้ามานะ <laughs> ไม่ไปด้วยนะ ดู อ่ะ ดู หลังจากเราเผลอทำตกไปชิ้นหนึ่ง ข้างหลังเราคือ <laughs> ช่วยด้วย ดูเยอะมาก เยอะมาก ช่วยด้วย คนร้าย
Ma.
ยูอ่ะยูคนโทรอ่ะ โคตรดังเลย
Okay.
เอาจริง ทุกคนบอกให้ไปเซนต์คิลดาใช่ไหมเหมือนมันจะเป็นชื่อดังของที่เนี่ย แต่พอมาที่เนี่ย นี่ว่ามันสวยกว่านะ เนี่ย อันนี้คือรอบๆ มีความ relax กว่า ตรงเซนต์คิลดาคนมันจะเยอะอะ
I think your vlog is first vlog now.
<laughs> It's bird vlog น้องเล่นน้ำชีวิตสบายเหลือเกินน่าข้างหลังนู้นคือเรือที่บอก น่าจะเป็นเรือขนสินค้าหรือเปล่า เดี๋ยวลองซูมให้ดู เนี่ยหรือไม่ก็เป็นเรือที่ให้เขาขึ้นไปแบบท่องเที่ยวได้ แต่ตอนนี้มันปิดอยู่ คนนี้บุคคลผู้กำลังเล่นกับทรายโก
Huh? You go.
อย่างหนึ่งที่เราเพิ่งรู้ระหว่างที่เราเดินมานะ ก็คือ ถ้าเดินจากตรงเนี้ย จะไปถึงเซนต์คิลดาบีชตรงนู้นได้ <laughs> ไม่เคยเดินมาเลยทางเนี้ย คือพออันนี้เซนต์คิลดาบีชใช่ไหมลูน่าพาร์คอยู่เนี่ย เราจะชอบเดินไปทางนี้ ไม่เคยเดินจะย้อนกลับมาทางเนี้ย คือถ้าย้อนไปทางนี้ก็คือ Port Melbourne
Yeah.
We never go
Yeah.
one year spend one year never come to Port Melbourne.
One year. Yeah. Yeah. And it's very near city.
<laughs>
<laughs>
Aussie people ก็จะชิลๆอย่างนี้เลย คือมานั่งอาบแดดเล่นอยู่ตรงนี้ ถ้าเป็นที่ไทยเราไม่น่าจะมานั่งปะเพราะมันจะดำๆแล้วก็ร้อนด้วย แต่ที่นี่คืออากาศมันเย็นสบาย
Yeah.
วิก
Huh? Oh.
<laughs> ไม่โอเค Maybe we go another side. Okay.
Cut, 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 cut.
We never walk in this area because someone always go
No.
unnecessary place.
No. You cat.
You <laughs> always go.
Never.
Ah,
Chris.
ah, very poor.
<laughs>
<laughs>
You think we can
You want to walk back to the city?
Yeah, only not far.
Oh my god. ถึงกี่โมงดี
Do you want to relax first? Okay, relax first.
ฮะ No, we can walk.
<laughs> Relax first. Too tired.
<laughs> Okay. I sit down down down.
Okay, give up. <laughs> Give up.
อันนี้คือคนที่บอกว่าจะเดินไปนู่น You say you gonna go by walk?
Yeah. But I give up first.
And what are you doing now?
I give up.
<laughs>
Wait.
เอาไว้มาซื้อขนมกันนะที่นี่ เดินแล้วเจอพอดีมาซื้อเป็นเค้กตรงนี้ น่ากินมาก ตอนนี้เราหลงทางกันแล้วนะ ดูรอบๆ ด้านนี้ก็ไม่ใช่เมือง ด้านนี้ก็ไม่ใช่เมือง ข้างหลังเราก็ไม่ใช่เมือง ไม่รู้เดินทางไหนแล้วเนี่ย You know where we gonna go?
No.
<laughs>
I told you we will walk back to city, but
วีหลงทางแล้ ว
you let the city disappear.
<laughs>
<laughs>
I try to go that side.
Okay.
You
Okay, this side.
because have tram.
Okay, left side.
I just get.
<laughs> Okay, try. Go straight or go left.
ตอนนี้เราเดินมาเรื่อยๆแล้ว City there.
Yeah.
City in front of, in the back.
Yeah, so which side you want to go? Oh, this side maybe is go to left side.
Maybe have to go that side.
Okay, we go.
ช่วงนี้ก็คือเดินไปเรื่อยๆ ไม่มีอะไรทำ ออกกำลังกายหลังจากเรากินเค้กเมื่อกี้โคตรอ้วน
My one.
I know อีกนะ เราถึงกันแล้วนะคะในเมือง ตอนนี้เดี๋ยวนะ H&M เหนื่อยไหม
<laughs> เหนื่อย
โอเค เดี๋ยวเนี่ยกำลังจะกลับบ้านแล้วเพราะว่าเรายอมแพ้โดยการนั่งแทรมมาแทนการเดินนะเพราะว่ามันไกลมาก โอเคค่ะ กลับบ้านกันเถอะ คลิปนี้ก็ขอจบเท่านี้ก่อนนะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้า
บ๊ายบาย